สวัสดีค่ะ มาพบกับคนสวยอีกแล้ว คนสวยขอไปทำหน้าที่ของคนสวยก่อนนะคะ มาพบกับ Pitha in Sweden อีกแล้วค่ะกล้องอาจจะเบี้ยวหน่อยนะทุกคน มาพบกับคนสวยอีกแล้วค่ะ คนสวยขอทำงานพิเศษก่อนนะคะ อันนี้เป็นห้อง เป็นห้องส่วนบุคคล เป็นห้อง เป็นห้องพวกคุณครูอะไรกันประมาณนี้นะทุกคนเจ้าค่ะ แต่ที่นี่เขาจะอยู่กันแบบง่ายๆ ไม่แบ่งชั้นวรรณะ บางวางานครูใหญ่ยังมาเก็บขยะเองค่ะทุกคน ถ้ามันจำเป็นนะนะ ถ้ามันฉุกเฉินนะครูใหญ่ก็มากวาดเองทำเองเลย ครั้งแรกพี่ตาเห็นนะเมื่อก่อนนะตกใจ ตกกระจาย อ้าวครูใหญ่ไม่เก็บขยะปล่อยไว้ก่อนเธอ เธออย่าเพิ่งเก็บเลย เดี๋ยว เดี๋ยวมีคนมีเดี๋ยวก็มียามมาเก็บเอง ไม่ได้ เธอต้องช่วยกันเขาก็ว่าอย่างนั้นเนาะ เขาก็ว่าอย่างนั้นนะ แต่เมื่อก่อนเราไม่รู้อะนะนี่เนาะ แต่ตอนนี้ เขาบอกเขาเท่าเทียมกันไม่เป็นไร ติดตามพี่ตาที่ทำงานนะคะทุกคน มาพบกับพี่ตาที่ช่วง พี่ตาทำงานนะคะ เดี๋ยว พี่ตาจะพาไปเดินแบบสักหนึ่งนาทีสองนาทีเนาะ ไม่มีใครค่ะคราวนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ตาจะพา ให้ดูเพื่อน นี่ค่ะ โรงเรียนของพี่ตา มันเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนเพื่อน เพื่อนทำงานอยู่ข้างล่าง อันนี้ข้างบนสามชั้น เราทำงานกันนะคะ แบ่งคนละชั้นค่ะ แต่ข้างล่างเราเราเป็นส่วนรวมค่ะ เราแบ่งงานกันคนละชั้นนะคะ นี่ค่ะ ยังมืดอยู่เลยยังไม่มีคน แต่นางเขาขับเครื่องอยู่ข้างล่าง ข้างล่างตรงนู้นนะทุกคน อันนี้เป็นเป็นห้องเก็บเสื้อผ้าเด็กน้อยเนาะ แต่ข้างบนจะเป็นดาดฟ้ายังมืดอยู่เลยทุกคนเห็นไหม แต่กล้องมันอาจจะสว่างหน่อยนะ อันนี้รถประจำตำแหน่งอยู่นู่นค่ะ แล้วก็จะพาไป วันนี้ติดตามติดตามพี่ตา นะคะ ที่ทำงานนี่ค่ะ เราจะเข้าห้องโน้นวันนี้ ห้องนี้เสร็จแล้วจะเข้าห้องโน้น จะมืดๆหน่อยทุกคน เก็บเก็บขยะทิ้งขยะก่อนนะคะ ถ้าถุงไม่สกปรกกระปรกเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนถุงนะคะ ก็ต้อง ช่วยโลกโลกร้อนนะคะ ไผ่ แต่ละแน่ มันเป็นห้องกระจอกกระแจะทุกคน มันเป็นกระจิกระจุกระจิกระจุ ปัดฝุ่นก่อนค่ะ ชีวิตประจำวันของพี่ตาก็แบบนี้แหละค่ะ ปัดฝุ่นให้เขาหน่อยประมาณนี้ทุกคนค่ะ แก้วกาแฟเต็มไปหมดเลยทุกคน พี่ตาติดโลโก้เพราะว่ามันเป็นชื่อบริษัท ชื่อบริษัท มันเป็นชื่อบริษัทแล้วเราจะเปิดเปิดเผยไม่ได้มันเป็นเป็นผิด เป็นชื่อของบริษัท แล้วก็ต้องติดไว้ก่อนประมาณนี้ทุกคนเจ้าค่ะ คลิปสั้นๆนะตามชีวิตพี่ตาทำงานนะคะ ทุกคนเจ้าค่ะ จะทำวาไรตี้ แบบคลิปสั้นๆพากินพาเที่ยวของพี่ตาเนี่ยนะพา Pitha in Sweden พากินโชว์นะคะแต่ก็บางทีก็มา มาดูการทำงานมั่งเนาะอยู่ที่เดียวก็เบื่อทุกคน อยู่ที่เดียวก็เบื่อ ยังตูดยังตูดใหญ่ๆของพี่ตานี่ไม่เป็นไรนะ ตูดสวยๆงามๆหุ่นหุ่นหุ่นสวยมากเลยเจ้าค่ะ นี่ตามเสียงดัง ก็ขออภัยด้วยเจ้าค่ะ ทุกคนเจ้าค่ะ วันนี้ก็พี่ตาก็พามาเที่ยวที่ทำงานนะคะ หวังว่าจะได้ จะได้เพื่อนๆพี่น้องๆเข้าใจนะว่าอยู่เมืองนอกมันเป็นแบบไหนบ้าง สุขสบายไหม สุขสบายค่ะ สบายใจ สบายใจ แต่ไม่สบายตัวนะต้องทำงานแลกเงินมนุษย์เงินเดือนเนาะ ชีวิตมนุษย์มนุษย์เงินเดือน แต่ว่าบางไปเที่ยวเมืองไทยน่ะเป็นคุณหญิงคุณนายอยู่สักสองวัน แล้วก็ชีวิตอีแจ๋วก็กลับมาเหมือนเก่า พี่น้องเคยเห็นห้องเรียนเด็กๆของพี่ตาแล้วเนาะ เป็นในคลิปนี้ก็จะไม่พาไปห้องเรียนเยอะแล้วทุกคนเพราะว่า อาจจะพาอยู่แถวทางเดินหรือว่า ตรงนี้นะกันนะเพราะว่า เราต้องเปลี่ยนผ้าม็อบก่อนนะ แต่ว่าคุยเรื่องเรื่องอื่นพี่ตาคุยไม่ค่อยเก่งนะแต่เรื่อง เรื่องมงเรื่องม็อบเรื่องอาชีพของพี่ตา มันเป็นอาชีพที่ว่าไม่ต้องเหย่นะคะว่าอยู่เมืองนอกทำความสะอาด เงินทางนั้นค่ะ เงินเงินเดือน เงินเงินทางนั้นค่ะ ไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาท่านก็จะได้มีความสุข คลิปนี้ก็พี่ตาก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะขอให้สนุกกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ